สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ชาวราศีมังกรวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้นะคะ ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ผู้อ่านอยากจะขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้า มอบให้กับชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ มาแล้ว โอ้โห prioritize นะคะ สัญญาณสวยมากเลย พรจากเหล่าเทวดานางฟ้า จะมอบสิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญนะคะ ลำดับความสำคัญให้กับคุณ จะมอบความสำเร็จให้กับคุณนะคะ อยากให้คุณจัดลำดับว่าคุณอยากได้อะไรก่อนนะ สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ให้คุณตั้งใจนะคะ ในการทำสิ่งนั้น เหล่าเทวดานางฟ้าจะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสิ่งดีงาม หรือว่าทำให้เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จนะคะ เป็นพรที่สวยมากเลยอะ สิ่งดีงามจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีมังกร พลังงานดีมาก คราวนี้ผู้อ่านขอเปิดพลังงานภาพรวมให้กับชาวราศีมังกร หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมังกรนะคะ ขอสับเลือกไพ่ให้คุณก่อนพลังงานภาพรวมนะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ พลังงานขึ้นมาแล้วนะคะ มีสัญญาณเก้าไม้เท้า Temperance ราชาถือดาบนะคะ แล้วก็เป็นห้าเหรียญ เป็น Judgment ว้าว พลังงานดีมากเลย ตอนนี้ชาวราศีมังกรชีวิตคุณเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ Temperance คือคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ หน้าที่การงานโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ หรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามานะ เปลี่ยนลุค เปลี่ยนทรงผมอะไรเงี้ย บุคลิกภาพเสื้อผ้า ทำให้เราดูดีมีออร่านะคะ การปรับเปลี่ยนของคุณ หรือการจัดบ้านใหม่ มุมบ้านใหม่ ห้องใหม่ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ การจัดบ้านจัดห้อง จะทำให้เกิดการไหลของพลังงานนะคะ มีพลังงานที่ดี พลังงานของชีวิตที่ดีนะคะ การเงิน การงาน ความรุ่งเรืองเนี้ยเข้ามาในชีวิตคุณ ประมาณนั้นเลยนะ สัญญาณดีงามมากเลยนะคะ การปรับเปลี่ยนจะทำให้ชีวิตคุณไบรท์สดใส และมีพลังของความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะ สัญญาณเนี้ยน่าจะสอดคล้องกับพรจากเหล่าเทวดานางฟ้าเลยนะคะ ที่จะมอบพลังความสำเร็จให้คุณนะ สิ่งที่คุณผ่านมาในชีวิตนะคะ เรื่องของชีวิตเรื่องของความรักเนี่ย ก้าวไม้เท้าเนี่ยไม่ธรรมดา คุณมีจิตใจที่สู้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวความท้าทายอะไรหลายอย่าง แต่คุณก็ยังมั่นคงและมั่นใจในความรักนะ คุณจะสู้เพื่อรักและอยู่เพื่อรักนะคะ ใบนี้ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ พลังของคุณเนี่ยดีมากเลยนะ พลังงานบวกของคุณเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่ามีการเจริญเติบโตปรับเลื่อนระดับของฐานพลังงานนะคะ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ยเหมือนคุณยังมีภาพเงาในอดีตอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ห้าเหรียญ อะไรที่เคยเจอที่เป็นอุปสรรคความท้าทายอ่ะ คุณอาจจะกำลังกังวลว่าสิ่งนั้นอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในชีวิตคุณนะคะ แต่คราวนี้พอมี judgment ขึ้นมาแสดงว่าคุณได้ชดใช้วิบากนั้นแล้ว นี่คือวิบากของคุณ สิ่งที่คุณเจอมาคือวิบากที่คุณต้องชดใช้ และคุณพร้อมเกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ มีสิ่งใหม่เข้ามานะคะ ข่าวดีจะปรากฏขึ้นในชีวิตคุณ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มาเป็นลำดับเลยนะ prioritize สิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหมาย สิ่งที่ดีงามนะคะ จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานดีมาก อะไรที่คุณรอคอยอยู่ก็อาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ก็ได้นะ สัญญาณเนี่ยเป็นพลังของการที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้รับพร ได้รับสิ่งดีนะ เป็นจังหวะเวลาของคุณแล้วนะคะ คราวนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงบ้างนะ มาแล้วนะคะ สัญญาณ Temperance ขึ้นมาใช่เลยนะคะ สัญญาณราชินีถือไม้เท้าและสามไม้เท้า แน่นอนว่าคุณจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตนะ การปรับเปลี่ยนนี้จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีพลังบวกมากขึ้นนะคะ สัญญาณของการรอคอยใครคนหนึ่งที่อยู่ทางไกล อาจจะเป็นลักษณะการรอคอยเรื่องของการตอบรับตอบกลับเรื่องการสื่อสารก็ได้นะคะ การสื่อสารทางไกล คุณรอคอยด้วยจิตใจที่มั่นคงมากๆกับใครคนหนึ่งนะคะ สัญญาณสามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ผู้อ่านเห็นเป็นสองทิศทางพลังงานนะคะ ทิศทางแรกคือชาวราศีมังกรบางคนเนี่ย อาจจะกำลังรอคอยการกลับไปคืนดีกับคนที่อยู่ในหัวใจคุณนะคะ คนที่คุณรักนั่นเองนะ อีกสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณทิศทางของพลังงานใหม่ คุณกำลังมองทิศทางใหม่ คนใหม่ คนทางไกล หรือเป็นคนที่คุณมีการแชทพูดคุยสื่อสารด้วยนะคะ คุณอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ กับใครคนใหม่ก็ได้ จากการปรับเปลี่ยนชีวิตครั้งนี้นะคะ ดังนั้นพลังงานจะมาสองทิศทางในเรื่องของสามไม้เท้าใบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าชาวราศีมังกรนะคะ พลังของคุณจะจูนติดกับเส้นทางไหนนะ หรืออาจจะเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาในช่วงเวลาใกล้ๆกัน ก็มีความเป็นไปได้นะคะ อาจจะทำให้คุณตัดสินใจหรือว่ารู้หัวใจตัวเองชัดเจนมากขึ้นก็ได้นะคะ คราวนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณคู่ของชาวราศีมังกรนะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ชาวราศีมังกรคู่ของคุณนะคะ มาแล้วนะ โอ้โห The Emperor ขึ้นมานะคะ หนึ่งดาบแล้วก็เป็นสัญญาณของสิบเหรียญ ว้าวเลย คู่ของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะ เป็นคนที่รักครอบครัวด้วย สิบเหรียญคือเป็นบุคคลที่ชีวิตแบบดีๆนะคะ ดึงดูดเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่งเข้ามา คนคนนี้เนี่ย พลังงานของเขาดีมากเลยนะคะ เขามีแนวคิดในเรื่องของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงนะ แล้วมีความสุขไปด้วยกันนะ ไม่ลำบากอย่างนั้นเลยนะคะ สุขสบายพรั่งพร้อมสมบูรณ์นะ ดีงาม แล้วเป็นคนที่จะต่อสู้ทุกอย่าง ทำทุกอย่าง เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ เป็นคนที่มีความอดทนในชีวิตนะ เป็นนักสู้นะคะ เขาจะมีไอเดียมีแนวคิดอะไรใหม่ๆ นอกกรอบที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่สดใสกว่าเดิม ดีงามกว่าเดิมนะคะ คนคนนี้เขาจะทำสิ่งนั้น เขากำลังรอคอยคนที่ใช่ คนนี้คู่ของคุณนะคะ เหมือนทุกอย่างในชีวิตพรั่งพร้อมหมดแล้ว เขามองหาคนที่รักเขาจริงๆนะคะ หารักแท้นั่นเอง ว้าวมาก พลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมได้นะคะ หรือช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันก็ได้ มีความต่างอะไรบางอย่างระหว่างคุณสองคนนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอเปิดขยายสัญญาณเขาหน่อยคู่ของคุณนะ คู่ชาวราศีมังกรนะคะ ขอขยายสัญญาณเขาหน่อย โอ้โห ใบนี้ปลิวมานะคะ เปิดเลย แปดถ้วย เขาคนนี้ move on นะ เขาเคยเดินออกจากอดีตความรักที่ไม่ work มาก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เขา move on ไปข้างหน้า เขาพยายามมองหาเป้าหมายความสำเร็จนะคะ เหมือนพยายามสร้างพลังใจให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เดินทางไปสู่ทิศทางใหม่นะ คนคนนี้ เจ็ดไม้เท้า แล้วเขาก็พยายามที่จะดูแลหัวใจตัวเอง ประมาณว่าดึงพลังงานบวกนะคะ ถ้าได้นั่งสมาธินะจะดีมากเลยคนนี้ พลังฐานจิตเขาดีมาก สัญญาณบุญของเขาปรากฏขึ้นเลยนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เมื่อเขาทบทวนชีวิตหรือว่าเมื่อเขาพยายามที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ พัฒนาฐานจิตของตัวเองเนี่ย เขาจะมองเห็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะ โอ้โห Death and Rebirth คนคนนี้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะ เหมือนเขาเดินออกจากชีวิตที่มันไม่ work มาก่อนในอดีต แล้วตอนนี้มีสัญญาณการเกิดใหม่นะคะ พลังงานชีวิตใหม่ การเกิดใหม่ สิบถ้วย สิ่งที่เขาต้องการก็คือครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก เขาคนนี้เนี่ยต่อสู้ชีวิตหรือว่าทำอะไรหลายอย่างในชีวิตมากมาย อย่างที่บอกว่าเขารอคอยรักแท้นะคะ เขาอยากสร้างครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก พ่อแม่ลูกเป็นรักแท้ให้แก่กันนะ พลังงานดีมากเลย พลังงานความคิดแนวคิดของเขาอะดีมาก โอ้โห เป็นอัศวินถ้วยนะคะ จะหอบดอกกุหลาบมาให้คุณเลย เขาคนนี้เมื่อเจอคุณเนี่ย เขาจะหลงรักคุณนะคะ แล้วเขาจะคลั่งรักด้วย มีสัญญาณของคู่ที่จะส่งจดหมายรักหากันนะคะ เป็นตัวแทนของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะ มีความกุ๊กกิ๊กอาจจะแชทกัน หรือว่ามีอะไรโรแมนติกอะที่จะเป็นเครื่องหมายของความรักระหว่างคุณสองคนนะคะ เขาคนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางด้วยนะ เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณได้นะคะ ถ้าเกิดคุณกำลังรอเขาอยู่ สัญญาณการเดินทางนะมีเกณฑ์ขึ้นในฝั่งของเขานะคะ ว้าวมาก ทีนี้ผู้อ่านขอขยายสัญญาณเขาคนนี้นะคะ คู่ของชาวราศีมังกร อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้างนะคะ คู่ของคุณอยากบอกอะไรกับคุณนะ สัญญาณแปดเหรียญ เขาบอกเลยว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดนะคะ เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นพยายามและมีความสม่ำเสมอนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อคุณนะคะ และเพื่อเราสองคนประมาณนั้นเลย โอ้โห สามดาบ เขากลัวอกหักนะ เขากลัวอกหักจากคุณนะคะ พลังงานอย่างที่บอกว่ามีทั้งสัญญาณเก่าและสัญญาณใหม่ ใครคนนี้เนี่ยเขากลัวอกหักจากคุณ กลัวคุณจะไม่รักเขาหรือกลัวคุณจะปฏิเสธเขานะคะ สัญญาณหกถ้วย เขาผูกพันกับคุณมากนะ สัญญาณของใครคนเก่าที่กลับเข้ามาในชีวิต พยายามที่จะมาบอกคุณว่าเขารักคุณหรือพิสูจน์ให้คุณได้รู้นะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งคือพลังใหม่เลยนะ แต่เป็นพลังของบุพเพสันนิวาส คือเคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ แล้วกลับมาในชาติภพปัจจุบันก็จะมาครองคู่กันอีกครั้ง เขาคนนี้อยากบอกคุณว่าเขาผูกพันกับคุณ ความรู้สึกของเขาผูกกับคุณไว้นะคะ แล้วเวลาเขาเจอคุณเนี่ย เขารู้เลยว่าเขาได้พบเจอความรักที่เขาโหยหามานาน หรือว่าสิ่งที่เขาคิดถึงมากๆ นี่คือความรักที่ให้กับคุณนะคะ สัญญาณสามเหรียญ เขาอยากจะใช้เวลากับคุณนะคะ แล้วอยากพูดคุยกับคุณในทิศทางที่แฮปปี้อ่ะ เขาอยากจะคุยกันแบบแฮปปี้ คุยกันแบบที่ไม่หัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยกันแบบแฮปปี้กุ๊กกิ๊กหวานแหวว อยากจะใช้เวลาด้วยกัน แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆ แล้วถ้าเกิดคุณคุยกันแบบที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกนะ ให้กำลังใจกัน จีบกันหวานแหววนะคะ นั่นคือช่วงเวลาที่มีความสุขมากสำหรับเขานะคะ โอ้โห พลังงานสวยมากเลย สัญญาณสองไม้เท้าเขารอคอยคุณนะ เขาบอกว่าเขารอคอยคุณ อยากพบเจอกันกับคุณมาก คิดถึงคุณมากนะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่พยายามที่จะมองไปถึงอนาคต หรือพยายามที่จะมองไปว่าเขาจะลงหลักปักฐานที่ไหน จะทำอะไรยังไงนะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณมาก มีคุณอยู่ในแผนอนาคตเขาด้วยนะคะ ว้าวเลย ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ผู้อ่านอยากขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สัญญาณสถานการณ์ของความสัมพันธ์และตัวคุณเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว สัญญาณสามเหรียญนะคะ ตรงกันกับเขาเลยนะคะ สัญญาณเจ็ดดาบแล้วก็เป็นหกดาบ ว้าว สัญญาณออกมาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะเกิดการพูดคุยเจรจาที่ใจเย็นมากขึ้น มีความน่ารักนะคะ ให้พลังงานบวกแก่กันนะ แสดงออกถึงความรักนั่นเองนะคะ พลังงานนี้สามเหรียญ เมื่อมีการเจรจาแบบใช้พลังงานบวกนะ จะนำความสำเร็จมาให้บอกเลย อะไรที่ยังไม่ได้เปิดเผยกันนะคะ จะมีการพูดคุยเจรจาเปิดใจบอกความจริงแก่กันนะคะ แล้วคุยกันด้วยความใจเย็นนะ คุยกันว่าเรารักกันนะคะ ไม่ได้คุยกันเพื่อหาคนผิดนะ จะยิ่งทำให้ความรักครั้งนี้เจริญเติบโตและมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ คุณอาจจะไปหาเขาหรือเขาเดินทางมาหาคุณ หรือคุณทั้งคู่ไปเที่ยวไหนด้วยกันก็ได้นะ พลังสัญญาณสวยมากเลย เป็นพลังของความใจเย็น เป็นพลังของความรักที่เริ่มมีการพัฒนาให้ลงตัวให้ลงเอยกันนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของอนาคตหรือว่าสัญญาณของผลลัพธ์นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มาแล้ว สัญญาณคือ High Priest นะคะ Hierophant ว้าวเลยนะคะ แปดถ้วยแล้วเป็นสัญญาณของสิบไม้เท้า พลังงานบุญหรือว่าสัญญาณของโชคชะตานั่นเองนะคะ เป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้รับคำตอบจากสิ่งที่คุณกำลังค้นหาอยู่หรือกำลังรอคอยอยู่ สัญญาณของชาวราศีมังกรเนี่ยเหมือนคุณมีการ move on ไปข้างหน้าหรือคุณก้าวไปข้างหน้าในชีวิตอ่ะ มีอะไรหลายอย่างที่คุณพยายามทบทวนนะคะ แล้วจัดการสัญญาณออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ สิ่งที่คุณขยัน สิ่งที่คุณอดทนน่ะ จะประสบความสำเร็จ สัญญาณบุญปรากฏหมายความว่าพลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วเป็นสัญญาณของเหล่าเทวดานางฟ้าที่มอบพรให้คุณด้วยนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจคุณจะได้รับพรนั้น พลังงานออกมายืนยันสวยมากๆนะคะ ถ้าชาวราศีมังกรคนไหนนะคะที่ตัดสินใจที่จะ move on ไปข้างหน้าแล้วเริ่มที่จะใส่ใจตัวเองหรือสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง บอกเลยว่าสิ่งนั้นก็จะสำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะว่าพลังงานของข่าวดี พลังงานของโอกาส พลังงานของพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จผลนะคะ สวยมากเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านขอสัญญาณจาก Romance Angel นะ อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ขอสัญญาณ Romance Angel Calling in your soulmate ว้าว พลังงานดีมาก คู่ soulmate กำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ พลังงานนี้สอดคล้องกับฐานบุญฐานจิตของคุณเลย แรงอธิษฐานของคุณนะคะ เหล่าเทวดานางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินคุณ ได้ยินถึงแรงอธิษฐานของคุณ ให้สิ่งที่คุณอธิษฐานสำเร็จผลออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะ พลังงานสวยมากเลยนะคะ คุณจะได้พบเจอคู่โซเมต คู่โซเมตกำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โอ้โห Deception สัญญาณ Deception นะคะ นั่นคือสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเรา จะมีคนที่ใช่และไม่ใช่ มีคนที่สวมหน้ากากปิดบังอะไรหลายอย่างในชีวิตเรานะคะ ปิดบังความจริง ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะ สัญญาณนี้นะคะ โชคชะตาออกมาบอกว่า คนที่ไม่ใช่โชคชะตาจะเอาออกไปจากชีวิตคุณนะคะ คนที่เขารักคุณ คนที่ใช่ คนที่เป็นคู่โซเมตของคุณ จะเข้ามาในชีวิตคุณ ดังนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเหมือนจัดเรียงใหม่นะ อะไรที่ใช่ อะไรที่ดีงาม อะไรที่คู่ควรกับคุณนะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งดีงามจะเข้ามา เพราะคุณได้รับพรจากเหล่าเทวดานางฟ้า ฐานบุญของคุณ พลังงานบุญของคุณนะคะ จะทำให้คุณได้พบเจอคู่คนที่ใช่ของคุณ คู่แท้นะ Keep an open mind นะคะ ขอให้คุณเปิดใจ โซเมตของคุณที่เข้ามาคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เขาอาจจะมีทัศนคติแนวคิด มีเรื่องของวัฒนธรรมอะไรที่แตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ เมื่อคุณเปิดใจยอมรับความต่าง คุณจะรู้เลยว่าสัญญาณของคุณเนี่ยจะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับคู่โซเมตของคุณอย่างรวดเร็วนะคะ อยากให้คุณเปิดใจและเปิดรับเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ อีกใบ Codependency บอกเลยว่าจะติดกันมากนะคะ จะหวานมาก จะติดกันมาก ถ้าแชทกันก็แชทกันตลอด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในสายตลอด พลังงานความรักที่เข้ามาจะทำให้ชาวราศีมังกรนะคะ เข้าใจเส้นทางของความรัก เข้าใจถึงจังหวะเวลาของชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านขอเปิด clarify ให้อีกใบหนึ่งนะคะ ฮันนีมูน กรีดยาวๆ สัญญาณออกมาบอกเลยว่าคุณต้องใช้เวลาหวานด้วยกันนะคะ ถ้าคุณได้ใช้เวลาด้วยกันจะดีมากๆนะคะ จะยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นรักกันนะ พลังงานสวยงามนะคะ คราวนี้ผู้อ่านขอสัญญาณจากจักระนะคะ ไพ่พลังงานอยากบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน Workaholic นะคะ ขออีกสามใบก่อนนะ Despondence Acceptance Mysticism นะคะ สัญญาณนี้ออกมาบอกชาวราศีมังกรว่า ถ้าเกิดใครที่คลั่งงานนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยจัดเวลาเนาะ จัดเวลาเพื่อที่จะดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ให้ตัวเองมีออร่าสดใสได้พักผ่อนนะ ทานอาหารทั้งเรื่องการพักผ่อนการดูแลตัวเองนะคะ จัดสรรเวลานะ และที่สำคัญถ้าเกิดมีความรักความสัมพันธ์ก็ขอให้จัดสรรเวลาให้คนรักด้วยนะคะ ไม่ให้คนรักงอนว่างั้นเถอะนะ อีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณแบบผ่อนคลายนะ ทำจิตใจให้สบายนะคะ อะไรที่กังวลอยู่ก็อยากให้ปลดปล่อยพลังงานลบนั้นไปนะ ทำจิตใจให้ผ่องใสแจ่มใสนะคะ และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น มันมีสัญญาณการยอมรับความจริงหรือยอมรับอะไรบางอย่าง ยอมรับตัวคุณเอง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วจิตใจของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยพลังงานบวกนะคะ คุณยอมรับและมองสิ่งนั้นด้วยความเป็นกลางนะ แล้วจะทำให้พลังงานบวกคุณเพิ่มขึ้น ใครคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ในตัวตนของคุณ เขาจะรักคุณมากๆ ความรักอาจจะจับต้องไม่ได้ แต่ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นและเจริญเติบโตในหัวใจคุณนะคะ คุณจะเปิดประตูของความรักที่สว่างสดใส เมื่อคุณยอมรับทุกอย่างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก พลังของความรักนะ ความเข้าใจ ความเมตตานะคะ ผู้อ่านขอสัญญาณจาก Whisper of Love นะคะ เสียงกระซิบของความรักอยากบอกอะไรชาวราศีมังกรบ้างนะคะ มาแล้ว Love is all around you นะ ออกมาบอกเลยว่าความรักรายล้อมตัวคุณนะคะ คนที่คุณรักเขาก็รักคุณมากๆ ความรักของเขาอยู่ล้อมรอบตัวคุณเสมอ คนที่อยู่รอบตัวคุณรอบข้างคุณนะคะ ก็มีความรักให้กับคุณนะ คุณจะรู้สึกถึงพลังของความสุข ความไว้ใจนะคะ ความสุขที่เกิดขึ้น โรแมนต์ ว้าวเลย คู่นี้จะหวานอะไรขนาดนี้นะคะ จะเป็นคู่ที่หวานมาก คุณกับเขาว่าโรแมนติกมากและหวานมากนะคะ ถ้าเจอกันเนี่ย อย่างที่บอกว่าเป็นติ่งกันเลยนะคะ จะติดกันตลอด ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรแบบนี้ หวานจริงจังนะคะ You are limitless ว้าว คุณมีความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ ตัวคุณเนี่ยมีพลังที่จะทำอะไรหลายอย่างในชีวิตคุณให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ปังมากๆด้วยนะคะ คุณมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีให้กับโลกนี้นะคะ ให้กับสังคมให้กับผู้คนนะ แล้วพลังงานนี้จะส่งผลให้คุณเลื่อนระดับฐานจิตฐานบุญนะคะ เมื่อคุณสร้างประโยชน์สร้างสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าคุณมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดี จะเป็นแรงดึงดูดที่คุณจะได้รับผลสำเร็จเข้ามาในชีวิต นั่นคือทำไมเหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าคุณอยากได้อะไรให้บอกมาเป็นลำดับเลยนะคะ เพราะคุณคู่ควรจะได้รับสิ่งที่ดีเยี่ยมที่สุดนะคะ เข้ามาในชีวิตนั่นเองนะ โอ้โห พลังงานลึกซึ้งดีงามมากๆนะคะ ชาวราศีมังกร ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องของชีวิตนะคะ ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ รักษาสุขภาพนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ